เฮ้ยสวัสดีครับผมฟิวเขาจาก Channel Field on Feet Channel พาเพื่อนไป on feet ในสถานที่ต่างๆด้วยนะครับสุดเฟี้ยวนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำ Hydro Dip รองเท้านะครับซึ่งอย่างที่บอกครับในคลิปปีใหม่คลิปที่จะเป็น insert ต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปของปีที่แล้วนะเป็นการ Hydro Dip ซึ่งตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับผมรองเท้าเดี๋ยวมาดูกันตอนสุดท้ายว่าเป็นยังไงเนาะ
Okay.
Hydro Dip ถ้าใครไม่รู้จักนะผม Hydro Dip เนี่ยจากที่ผมไป research มานะมันคือการเอาสีฉีดไปที่น้ำนะครับผมเป็นคลื่นสีแล้วก็เอาวัสดุจุ่มน้ำลงไปจะทำให้สีนั้นเนี่ยติดกับวัสดุนั้นๆการ Hydro Dip ไม่ได้ทำแค่ในวงการรองเท้านะครับผมทำหลายอย่างครับกีตาร์หรือว่าพวกของแต่งรถยนต์เนี่ยก็มีการ Hydro Dip เหมือนกันตอนแรกที่ผมจะทำเนี่ยก็พูดตรงๆว่าไม่ได้จะทำเป็น Hydro Dip ที่จะฉีดสีลงน้ำจะเป็นแค่การ paint รองเท้าเฉยๆก็คือการที่เราเอาสเปรย์เนี่ยมาฉีดกับตัวรองเท้าแค่นั้นนะครับไม่ได้มีการเอารองเท้าไปจุ่มน้ำการ Hydro Dip มันเกิดได้ไงมาฟังกันดีกว่าตอนแรกที่ผมคิดว่าจะฉีดสีเนี่ยอันดับแรกเราต้องไปดีไซน์รองเท้าก่อนว่าเราต้องการรองเท้าสีอะไรพอคิดในหัวเนี่ยแล้วพอมาสเก็ตจริงเนี่ยความสวยงามเนี่ยมันจะต่างกับในหัวสำหรับผมผมว่ามันต่างนะเราต้องไปลองคิดดูว่าเราต้องการรองเท้าสีอะไรพื้นสีอะไรเราอยากเปลี่ยนสีตรงไหนของรองเท้าเอาความคิดนั้นอะมาสเก็ตวาดรูปก็ได้หรือว่าทำใน Photoshop ซึ่งผมทำเนี่ยเป็นรองเท้า Field on Feet อย่างที่บอกก็จะมีประมาณนี้ผมสเก็ตใส่ Photoshop แล้วก็ทำสีเอาไว้นะครับผมไม่เก่งวาดรูปทำใน Photoshop รู้สึกว่าดีกว่านะครับก็เลยสเก็ตได้ประมาณนี้ก็พื้นข้างหนึ่งจะเป็นสีชมพูนะจากที่เห็นแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีฟ้านีออนเรืองแสงนะครับก็เลยไปดูชนิดของสีซึ่งสีเนี่ยก็มีหลายชนิดอีกสีสะท้อนแสงนะครับแล้วก็มีสี candy tone สีที่เป็นสีธรรมดาหรือว่าสีอเนกประสงค์ที่ใช้กับทุกวัสดุได้นะครับซึ่งผมซื้อมาเนี่ยทั้งหมด3สีนะสีแรกเป็นสีขาวเป็นสีอเนกประสงค์ยี่ห้อวินนะผมซื้อมาจากโฮมโปรราคาไม่ถึง100 บาทลองไปซื้อกันได้ตัวนี้ผมเอามาฉีดตัวพื้นรองเท้าให้เป็นสีขาวก่อนใช่ครับพื้นรองเท้าที่เราจะทำเนี่ยเป็นสีฟ้ากับสีชมพูก็จริงแต่ว่ารองเท้าที่ผมนำมาทำเนี่ยมันเป็นรองเท้าพ่อผมเนี่ยใส่มานานแล้วอะจนพื้นมันเริ่มพังแล้วผมก็เลยคิดว่าจะลองมาทำกับรองเท้าพ่อก่อนเขาก็โอเคแล้วเรียบร้อยนะครับจากที่เห็นพื้นรองเท้าเนี่ยมันดำแล้วถึงเราจะทำความสะอาดยังไงคราบมันก็ฝังลึกไปแล้วผมก็เลยคิดว่าจะเอาสีขาวลงที่ตัวพื้นรองเท้าก่อนนะครับตัว midsole ลงตรงนั้นสีขาวให้หมดเลยเพื่อให้สีต่อไปที่ลงอย่างสีฟ้าและสีชมพูเนี่ยออกมาสวยงามมากที่สุดนะครับถ้าพื้นสีเราหมองสีที่ฉีดลงไปเนี่ยจะไม่สวยเท่าสีที่เป็นตัวอย่างของเขาอะนะครับเขาก็มีวิธีบอกว่าเขาจะใช้รองพื้นเบอร์อะไรลองอ่านวิธีการใช้แต่ละสีดูนะครับแต่ละสีเนี่ยแตกต่างหมดเลยนะครับก็ของผมเนี่ยใช้เป็นสีขาวเนาะแล้วก็ส่วนสีชมพูกับสีฟ้านีออนเนี่ยที่เป็นสีซ้อนแสงเนี่ยตอนแรกผมจะเอาอันนั้นแหละแล้วก็พี่ผมแนะนำว่ามันมีสี candy tone ฉีดแล้วมันจะเหมือนโปร่งแสงอะโปร่งใสอะและความคิดผมเนี่ยมันก็คิดเหมือนตัวนี้ถ้าใครเห็นตัว Converse ที่เพิ่งออกใหม่ที่ลง Carnival เนี่ยดูพื้นได้เลยนะตามนี้เลยในหัวผมเนี่ยคิดได้ประมาณนี้เลยนะว่าผมอยากให้พื้นรองเท้าเนี่ยเป็นสีฟ้าประมาณนี้ไม่ต้องฟ้าเหลืองมากแบบฟ้ากำลังดีอ่ะไม่ได้คิดว่าจะให้เรืองแสงขนาดนั้นเนาะก็เลยไปซื้อสี candy tone มาซึ่งสี candy tone ถ้าใครไม่รู้จักนะครับผมสี candy tone คือเป็นสีที่ฉีดพวกวัสดุโปร่งแสงต่างๆนะครับพวกก่อไฟรถที่เป็นสีแดงอันนั้นอ่ะใช้สี candy tone นะครับสีที่ผมซื้อมาเนี่ยดูใน Shopee เนี่ยตัวอย่างสีเนี่ยมันดูเป็นสีชมพูกับสีฟ้า ดูแบบอ่อนๆหน่อย ซึ่งพอซื้อมาจริงๆนะมันเป็นอย่างนี้เว้ย มันเป็นสีแบบกรอบไฟรถจริงๆเลยอ่ะเนี่ยสีแดงอย่างนี้สีฟ้าอย่างนี้เลย ซึ่งพอมาดูจริงๆเฮ้ยมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ที่หัวคิด ผมก็เลยคิดใหม่เลย เป็นอีกแนวหนึ่งก็คือจะรองเท้าสีดำเหมือนเดิมเนาะแล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็นสีฟ้ากับสีแดงอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งผมคิดได้คือรถตำรวจก็เลยคิดว่ามันน่าจะเท่ดี
Okay.
มันน่าจะดูขรึมดีอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะโอเค ก็เลยตกลงว่าจะใช้สีนี้ต่อเนาะ ไม่ได้ไปซื้อใหม่ มาถึงวิธีการทำข้อแรกผมจะแกะรองเท้าและทำความสะอาด ถ้าเป็นรองเท้ามือหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเอามาผมว่าเอามาทำได้เลยนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ของผมเนี่ยเป็นรองเท้าเก่าแล้ว แล้วก็มันดำก็เลยจะพยายามทำความสะอาดให้มันมากที่สุด ไม่งั้นฉีดสีลงไปเนี่ยมันจะเกาะฝุ่น แล้วฝุ่นมันก็จะเกาะกับตัวรองเท้าให้มันฝังแน่นมากขึ้น ผมไม่อยากให้ฝุ่นมันฝังเยอะนะครับ 2 เราก็จะเอาเทปเนี่ยมาแปะกับตัว รองเท้า ส่วนที่เราไม่ต้องการให้สีที่เราฉีดโดน เอาเทปเนี่ยแปะกับตัวรองเท้าที่ไม่ใช่ midsole ส่วน midsole ไม่แปะที่เหลือแปะหมดเลยนะครับผม3นะครับผมข้อ3เนี่ยผมก็ฉีดสีสเปรย์สีขาวเนี่ยลงบน midsole นะครับฉีดสีขาวก่อนสีฟ้าและสีแดงนะอย่างที่บอกจะทำให้สีฟ้าสีแดงเนี่ยสวยมากขึ้นเนาะทั้งสองข้างฉีดนะครับแล้วก็รอให้สีแห้งเนี่ยรอบละประมาณ2ชั่วโมงแล้วผมฉีด2รอบก็ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงนะเกือบทั้งวันเหมือนกันสีขาวที่เราฉีด2รอบครบแล้วแล้วก็ปล่อยให้แห้งเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะเอาตัวสีฟ้าและสีแดงเนี่ยมาฉีดข้างละสีนะครับข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งสีแดงโดยที่ผมฉีดเนี่ยจะเป็นข้าง ซ้ายสีฟ้าข้างขวาสีแดงเนาะซึ่งฉีดมาผลงานก็เป็นประมาณนี้นะครับผมตอนนั้นนะผมยังไม่แกะ พลาสติกเทปนะครับฉีดมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่สวยอย่างที่คิดจริงๆนะครับผมก็เลยคิดเป็นไอเดียใหม่ถ้าใครนึกถึงรถตำรวจของญี่ปุ่นมันจะเป็นสีขาวกับสีดำแล้วก็มีสีฟ้ากับสีแดงผมก็เลยคิดว่าจะเอาเป็นไอเดียนั้นผมจะทำ body รองเท้าเป็นสีขาวแล้วก็พื้นเนี่ยเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับอีกวันหนึ่งผมก็เลยไปซื้อสีขาวมาฉีดตัว body อย่าลืมเอาเทปแปะตัวไอ้นี้ด้วยนะตัว midsole ที่เราฉีดสีฟ้าสีแดงไปนะครับไม่งั้นสีขาวจะเกาะไปพอฉีดประมาณ10นาทีครับ สีขาวไม่เกาะกับตัวรองเท้าเลยสักนิดหนึ่งนะครับฉีดแล้วเหมือนเป็นฝุ่นอะสีเหมือนเป็นฝุ่นนะครับติดเหมือนเป็นฝุ่นละอองติดเฉยๆนะผมก็เลยดูจับเนื้อผ้า มันเป็นผ้าครับเพราะฉะนั้นการฉีดสีใส่รองเท้าเนี่ยฉีดได้นะแต่ว่าผมว่าต้องฉีดใส่วัสดุรองเท้าที่เป็นหนังนะครับมันจะได้ไม่ซึมอย่างฉีดสีขาวเนี่ยน้ำของสีเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปในตัวรองเท้าผมก็เลยตัดสินใจสุดท้ายทำ Hydro Dip เลยครับเพราะว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วซึ่งทำจริงๆเนี่ยมันก็ยากนะครับมันต้องตั้งใจทุกขั้นตอนทั้งการลงสีระยะการฉีดสี องศาการฉีดสีจะเป็นยังไงเราต้องมีการดีไซน์ว่าเราจะเอาลายประมาณไหนถ้าฉีดสีใกล้ไปฟองก็จะขึ้นแล้วมันก็ไม่สวยนะครับผมซึ่งผมลองเนี่ยทำข้างเดียวและตัดสินใจอีกข้างนึงเนี่ยปล่อยแล้วผลก็เป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมว่าพื้นนะสวย แต่ว่ารองเท้ามันดูเละกว่าเดิมอีกอะ ผมรู้สึกว่าสีดำเหมือนเดิมสวยแล้วอะสวยอยู่แล้ว ผมไม่น่าไปแต่งเพิ่ม มันไม่เหมือนอย่างที่ในหัวคิดเลยสักนิดเดียวนะครับ มันไม่เหมือนในหัวเลยนะครับ การทำ Hydro Dip หรือว่าการ paint รองเท้าฉีดรองเท้าเนี่ย ผมว่าเราควรศึกษานะ ศึกษาการฉีดสีให้ดีก่อนนะ ยิ่งเป็นพวก Hydro Dip เนี่ยเรายิ่งต้องฝึกให้มากขึ้นนะครับ ไม่งั้นรองเท้า 2-3 พันเนี่ยจะเสียเปล่าเลยด้วยซ้ำเผลอๆก่อนทำสวยกว่าหลังทำด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันก็ดีที่เราได้ฝึกนะ อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำนะครับผม และผมบอกเลยนะว่ารองเท้า Field on Feet ไม่จบแค่นี้นะผมจะไปดีไซน์ใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาทำให้ดู ซึ่ง คู่ต่อไปที่ทำเนี่ยอาจจะเป็นมือหนึ่งแล้วด้วยซ้ำนะครับ จะเป็นรองเท้าหนังมือหนึ่งหุ้มข้อด้วยนะครับ ไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะครับ แต่ผมจะไปศึกษาก่อนนะ ขอไปศึกษาสักพักหนึ่งโปรเจกต์นี้อาจจะ drop ไปพักใหญ่เลยแหละนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมสำหรับการ Hydro Dip ของผม มีคู่ต่อไปแน่นอน แต่ว่าอาจจะเว้นระยะสักพักหนึ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยทำ Hydro Dip หรือว่า paint สีรองเท้ากันหรือเปล่า อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้ว่าสำเร็จหรือล้มเหลวนะ มาบอกผมด้วยหรือว่ามี trick อะไรในการทำ Hydro Dip หรือว่า paint สีรองเท้าเนี่ยมาเม้นบอกกันได้จะขอบคุณมากเลย จะมาบอกใน Facebook หรือว่าจะเป็น IG ผมก็ได้นะ และอย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Field on Feet ด้วยนะครับผมเมื่อครบ1,000 sub นะครับผมเสื้อตัวนี้จะมีการทำขายแต่อาจจะไม่ใช่ลายแบบนี้นะ จะมีการทำขายแน่นอนและมีการแจกเสื้อตัวนี้แน่นอน เดี๋ยวมาดูกติกาอีกที ถ้าเราถึง1,000 sub อย่าลืมกด subscribe ผมละกันนะครับ คลิปหน้าฟิลจะพาไป on feet ที่ไหนจะรีวิวอะไรแล้วเจอกันครับผม Let's get it.